สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราจะไปซื้อเหรียญ MCASH กันนะครับ ก่อนอื่นก็ ล็อกอินเข้าสู่ระบบนะฮะ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็น สอง เอฟ เอ นะครับ ท่านที่ยังไม่ได้ตั้งค่า สอง เอฟ เอ ก็มีคลิปย้อนหลังนะครับ ไปดูหรือว่า YouTube ก็มี หลายท่านทำคลิปไว้แล้วนะฮะ หลังจากที่เรามาล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ ให้เราไปที่เมนู สามขีดตรงนี้ฮะ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ ไปที่คำว่า Market นะครับ จะมาหน้านี้นะฮะ ให้เราไปพิมพ์ค้นหาเหรียญนะครับ ตรงแว่นขยายนะฮะ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Double M S นะฮะ แล้วก็เหรียญจะโชว์ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็คลิกไปที่เหรียญนะฮะ MMSC แล้วก็ USDT นะ หลังจากนั้นก็มาที่หน้านี้ให้เราไปเมนูตรงกลางนะครับ คำว่า Trade นะครับ Trade นะ อ่า คลิกเสร็จแล้วก็จะมีรายการซื้อขายขึ้นมานะฮะ ก็จะมีแค่ราคาเดียวนะครับ หนึ่งดอลลาร์นะฮะ อ่า มาแล้วนะครับ ก็ เราต้องการ อ่า ขออภัยนะฮะ เราต้องไป MCASH เนาะ อ่า ไปที่เมนูเดิมนะ สามขีดนะฮะ เนี่ย จะไปซื้อ MCASH มา MCoin เฉยเลยอ่ะ Market นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า M MCASH นะครับ แอปนี้ค่อนข้างจะช้าหน่อยนะฮะ MCASH เราคลิกเข้าไปที่ MCASH นะฮะ แล้วเราก็ ไปที่เมนูตรงนี้ คำว่า Trade นะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะฮะ อ่า มันก็จะมีรายการนี้ฮะ หนึ่งดอลลาร์นะ คลิกเข้าไปเลยนะ จิ้มมือจิ้มตรงนี้นะฮะ จิ้มเข้าไปปั๊บ ก็ตัวเลขตรงนี้นะ เราก็มากรอกเราต้องการจำนวนเท่าไหร่นะครับ ผมมีอยู่ ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์เนาะ ผมก็จะ ซื้อสัก ยี่สิบห้า MCASH นะฮะ แล้วก็กดคำว่า buy นะครับ buy ตรงนี้นะ กดเสร็จแล้วก็นะ ขึ้นเครื่องเครื่องหมายสีเขียวๆถูกนะ ก็ เราก็จะได้เหรียญมานะฮะ หรือว่าไปดูเมนูตรงนี้นะครับ Open นะฮะ เอ่อ เปิดคลิกดูไม่มีนะ MCASH ไม่มีแสดงว่าได้แล้ว เรากลับไปดูที่กระเป๋านะ ไปที่สามขีดตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปตรงเมนูนี้นะครับ Fund นะ Fund อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ รายการเหรียญก็จะโชว์ขึ้นมาตรงนี้ครับว่าเรามีเท่าไหร่นะฮะ ผม อ่า ก็เมื่อกี้ซื้อไป ยี่สิบห้า เนาะ เราจะเลื่อนไปดูเหรียญ Double M S นะฮะ เอ่อ M Coin M Coin M Cat M Coin นะฮะ เลื่อนลงมาให้สุดเลยนะ สุดเลยนะ เลื่อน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 ลงมาให้สุดนะ อ่า นี่ครับ อ่า ผมก็มีแล้วนะฮะ ยี่สิบสี่จุดเก้าเจ็ด นะครับ โดนหักไป อ๋อ ยี่สิบสี่จุดเก้าเจ็ดห้า โดนหักไป ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ก็สรุปว่าเสร็จแล้วนะ วิธีการ อ่า อ่าโอนเอ้ยซื้อเหรียญ MCASH เราจะถอนเหรียญกันนะฮะถอนเหรียญก็ให้ไปที่เมนูเมนูนี้นะครับเหมือนเดิมนะฮะ คลิกเข้าไปนะฮะแล้วก็มาที่คำว่าอ่าอ่า withdraw นะครับ withdraw พิมพ์เข้าไปอ่ะแล้วก็เลือก ตัวนี้นะฮะ คลิกเข้าไปก็พิมพ์พิมพ์ค้นหาเหรียญนะครับมันจะเร็วกว่าเลื่อนเนาะหรือจะเลื่อนก็แล้วแต่อ่ามาแล้วนะครับ อ่าก็ใส่เอาที่อยู่ เอาที่อยู่ ตอนลิงก์มาวางนะครับ ผมก็ กลับไปที่ที่อยู่ตอนลิงก์นะฮะ ก็ได้ที่อยู่ตอนลิงก์มาแล้วนะครับเราก็เอามาวางตรงนี้นะครับ การถอนเหรียญ MCASH MCoin นะฮะเราต้องมี อ่าขั้นต่ำนะครับห้า ยี่สิบนะฮะ อ่าเขาก็จะบอกว่าเราจะได้รับ สิบเก้าจุด เก้าเก้าแปด นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวผมใส่ไปอีกหน่อยนึงนะ ใส่ไปยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็จะได้รับ ยี่สิบจุดเก้าเก้า นะฮะถ้างั้นผมใส่ ยี่สิบจุด หนึ่ง ไหม อ่า ยี่สิบจุดหนึ่ง ก็จะได้รับ ยี่สิบจุดศูนย์เก้า นะครับก็ มีค่าธรรมเนียมค่าธรรมเนียมเป็น สิบ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับเราต้องมีค่าธรรมเนียมนะ จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมาแล้วก็กด submit นะครับรอก็ไม่นานเท่าไหร่นะรอไม่นานเท่าไหร่ อ่าอันนี้ก็จะ ยังไม่ถอนก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะฮะโอเคครับสวัสดีครับ